สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูลายมือเช่นเคยนะครับ มาเลยครับ ยกมือของท่านขึ้นมานะครับ นี่ครับ ดูไล่ทีละเส้นเลยนะครับ ลายมือนี้เป็นคนสุขุมเลือดเย็น แล้วก็ความคิดลึกล้ำนะครับ ความคิดดี ความคิดไตร่ตรองอย่างดีนะครับ มีความรักเป็นที่หนึ่งนะครับ ความตั้งใจก็เป็นที่หนึ่งเช่นกันนะครับ มาดูมีเส้นไหนบ้างครับ นี่ครับ เส้นแรกนะครับ เอาเส้นชีวิตก่อนนะครับ เส้นชีวิตยาวมาตกข้อมือนะครับ หมายความว่าคนคนนั้นไม่เป็นคนใจร้อนบูมบามนะครับ ไม่แลกไม่ปะทะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ คือเส้นคู่ครองนะครับ เส้นคู่ครองมาติดกับเส้นชีวิตนะครับ เราจะเป็นผู้นำนะครับ ส่วนคู่ครองของเราจะเป็นผู้ตามนะครับ เราพาทำอะไรเขาก็ทำด้วยนะครับ นี่ครับ เราเป็นช้างเท้าหน้านะครับ ตัวนี้เส้นคู่ครอง แล้วก็มีลักษณะยาวแบบนี้ก็ถือว่าคู่ครองของเรามีบุคลิกดีนะครับ หน้าตาดีหรือกิริยาท่าทางดีครับ มีสมาร์ทครับ หรือสวยก็ได้ครับ นี่ แล้วก็มีเส้นสมองที่ยาวโค้งตกเนินจันทร์ครับ นี่ หมายความว่าคนนี้เป็นคนคิดละเอียดนะครับ คิดดีคิดละเอียด ไม่ใจร้อน ไม่ชอบปะทะ ชอบใช้เหตุผล ไม่ชอบใช้ความรุนแรง แล้วก็ชอบใช้คำพูดมากกว่านะครับ ไม่ชอบปะทะ ไม่ชอบอะไรนะครับ แล้วก็มีจินตนาการสูงนะครับ นี่ครับ ควรมีความละเอียดในการตัดสินใจครับ คิดแล้วคิดอีกครับ มาดูเส้นที่ 3 กันเลย คือเส้นใจครับ เส้นใจไม่ขาด แล้วก็เส้นสวยนะครับ แล้วก็มีปลายที่แหลม นี่ครับ ปลายที่แหลมนะครับ แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งโค้งลงมาหาเส้นชีวิตกับเส้นสมองนะครับ หมายความว่าคนนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ทำอะไรจริงจังกับงานกับความรัก หรือหลายๆ อย่างที่ลงมือทำครับ นี่ครับ ใครมีลายมือแบบนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับ เป็นคนตั้งใจมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่รับชมครับ